เก้า สุดยอดอาหารบำรุงตับอักเสบ ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพก็ มาทักทายกับเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันครับกับเก้าอาหารที่มันสุดยอดครับ ช่วยบำรุงตับอักเสบของเราครับผม ตับครับมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อน ไปกว่าอวัยวะในส่วนอื่นครับ เพราะว่าตับ ก็เป็นหัวใจหลักในร่างกายของเราครับผม ช่วยนำสารอาหารเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ขับของเสียออกจากร่างกายครับ ตับอักเสบเกิดจากการดื่มเหล้า ไวรัสตับอักเสบกินยาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานครับ เมื่อตับเกิดการอักเสบครับ ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายทำให้เกิดโรคต่างๆแทรกขึ้นมาครับ รวมถึงเป็นเจ้ามะเร็งตับด้วยครับ ก็เดี๋ยวมาดูเลยว่าเก้าอาหารที่มันสุดยอดช่วย บำรุงและก็ดูแลสำหรับคนที่เป็นตับอักเสบครับผม หนึ่งครับ ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองครับ อุดมไปด้วยโปรตีนและก็แคลเซียมฟอสฟอรัสครับ ที่จำเป็นในการทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ครับ และจำเป็นต่อการสร้างน้ำดีของตับ เพื่อทำการขับสารเคมีออกจากร่างกายของเราครับผม สอง ปลาทะเลครับ เป็นอาหารบำรุงตับอักเสบครับ ที่ ไม่ควรพลาดครับ แนะนำเลยครับ เพราะว่าเนื้อปลามีโอเมก้าสาม แล้วก็มีโปรตีนย่อยง่ายครับ ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญ ที่ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อตับที่เสียให้กลับมาดีได้ เหมือนเดิมครับผม สาม ข้าวกล้องครับ ก็คือข้าวที่ไม่ขัดสีครับ หรือว่าขนมปังโฮลวีตครับ อาหารประเภทนี้ครับ มีคาร์โบไฮเดรตที่ดี มีวิตามิน บี รวม ซึ่งร่างกายต้องการได้รับครับผม เพื่อว่าไปสะสมสร้างไกลโคเจนในตับครับ ซึ่งเป็นการช่วยฟื้นฟูตับให้แข็งแรงอีกด้วยครับผม ใครนะครับที่ยังทานข้าวขาวอยู่ ให้ลองปรับเปลี่ยนมาทานเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือดูครับ รับรองครับ สุขภาพรวมถึงตับของเราจะดีด้วยครับผม สี่ เนื้อนมไข่ครับ เป็นแหล่งโปรตีนครับ ช่วยในการฟื้นฟูตับนะครับ ที่อักเสบได้ดีครับ เป็นอาหารที่บำรุงตับอักเสบที่หาทานได้ง่ายๆครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ทุกส่วนในร่างกายของเราด้วยครับ แต่เนื้อเราก็ต้องเป็นเลือกเป็นเนื้อที่ไม่ติดมันก็จะดีมีประโยชน์ต่อตับของเราครับผม แล้วก็ดีต่อร่างกายของเราได้ด้วยครับผม ห้า น้ำผักผลไม้ปั่นสดๆครับ เป็นเมนูที่ผมชอบมากเลยครับผม ในน้ำปั่นผักผลไม้ครับเราจะได้น้ำตาลก็คือคาร์โบไฮเดรตที่เป็นอาหารจำเป็นสำหรับ การซ่อมแซมบำรุงตับครับซึ่งสามารถใช้คาร์โบไฮเดรตจากน้ำผักผลไม้แทนการรับประทานน้ำหวานจากน้ำตาลครับที่จะก่อให้เกิดความอ้วนได้ครับเราจะได้คุณค่าและประโยชน์ จากน้ำหวานของผักผลไม้ครับและแถมได้กากใยไฟเบอร์ที่ดีต่อระบบการขับถ่ายของเราได้ด้วยครับผม หก ผักครับ ในผักครับจะมีสารกลูตาไทโอนครับเช่นผักกระเทียม หอมใหญ่หอมแดงผักใบเขียวกะหล่ำปีครับที่มีกลูตาไทโอนที่สูงมีฤทธิ์ช่วยในการขับของเสียขับสารพิษออกจากตับของเราได้ด้วยครับผม แค่เราทานผักผลไม้ให้เป็นประจำครับก็จะช่วยบำรุงตับของเราได้ครับผม เจ็ด ขมิ้นชันครับ ในขมิ้นชันครับมีวิตามินและก็แร่ธาตุที่หลายชนิดครับช่วยบำรุงฟื้นฟูตับให้แข็งแรงฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราช่วยขับน้ำดีและก็ไขมันในตับได้ด้วยครับผม แปด ครับผลไม้ต่างๆครับ ผลไม้ครับ แนะนำเลยครับให้ทานมะละกอสุกสาลี่แอปเปิลฝรั่งสุกกล้วยน้ำว้าสุกครับเพราะว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตชนิดกากใยที่สูงช่วยเสริมสร้างพลังงานที่บกพร่องไปครับแล้วก็ฟื้นฟูให้ตับของเราแข็งแรงได้ครับผมแค่เราทานผลไม้วันละสัก สี่ถึงห้า ชิ้นก็ดีมีประโยชน์หรือว่าจะปั่นเป็นน้ำผักผลไม้ได้ด้วยเหมือนกันครับผม เก้า ผักต่างๆผักที่มีใบเขียวครับ เช่นผักโขมผักกาดหอมปวยเล้งครับมีสรรพคุณช่วยล้างสารพิษและก็ป้องกันการเกิดโลหะหนักในตับครับทำให้ตับสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและก็ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นครับผม อันนี้ครับก็คือเก้าอาหารสุดยอดที่บำรุงตับอักเสบครับ ใครที่เป็นอยู่ครับก็ลองหาอาหารพวกนี้มาทานหรือว่าใครที่ไม่ได้เป็นอยากจะดูแลสุขภาพก็สามารถทานเก้าอาหารสุดยอดนี้ได้นะครับผมถ้าใครเป็นตับอักเสบก็อยากจะแนะนำให้ลดการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์หรือว่า กินอาหารที่มีประโยชน์ครับลดพวกของมันของทอดของหวานครับก็จะดีต่อตับของเราครับผมถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้ครับมีประโยชน์ก็กดติดตามเลยครับเพราะว่าความรู้สาระดีๆครับก็จะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับกับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนแล้วก็จะมาเรียกไปรวบรวมข้อมูลดีๆมาแบ่งปันอีกในครั้งต่อไปครับผม